สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านครับผม ขออนุญาตขายอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ เป็นรุ่น 1,600 cc นะครับ รุ่นตัว G นะฮะ คันนี้จดทะเบียนครั้งแรก 2016 นะฮะ ตรงกับปี 59 นะครับผม รถคันนี้คานหน้านะครับ ตัวถังนะฮะ กระจกทุกบานนะครับ ที่อยู่กับตัวรถเป็นของแท้มากับตัวรถเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ประทานโทษนะฮะพูดตกนะฮะ คันนี้ใช้น้ำมันและ LPG นะครับผมสองระบบนะครับผม เกียร์นิ่มนะฮะช่วงล่างแน่นนะฮะ ก็จะมีตอนเลี้ยวขวานิดหนึ่งนะฮะที่ดังนะครับผม นะฮะโดยรวมนะฮะรถขับดีมากนะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องชมกันนะฮะรายละเอียดรอบคันนะครับ มีดังนี้นะฮะ ค่า195,000 บาทนะครับผม เกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับ ทุกอย่างของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ควบแท้หมดเลยนะครับผม นะเป็นรถใช้มือเดียวนะครับผมนะฮะเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงบอร์ดเดิมนะครับรถคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับ ผมสีสันสวยพอได้นะครับ จะไปเก็บเพิ่มหรือไม่เก็บก็ได้นะครับ ผมขับขี่ได้เลยนะครับ ผมมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไฟหน้าโคมไฟหน้าสองข้างซ้ายขวาแท้หมดเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนมาจากตัวรถ ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ผม ก็จะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะฮะอย่างเช่นประมาณนี้นะครับ ผม ก็ภายในเบาะไม่ขาดนะครับ ไมล์330,000กิโลนะครับ ผม นี่ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ สนใจนะครับ มาชมกันก่อนได้นะครับ ผม ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่นะครับ มีบริการขับส่งด้วยนะครับ ผม แผงประตูนี้เดิมนะฮะไม่มีเจาะนะครับ ผมถ้าเป็นรถแท็กซี่ส่วน คันอื่นๆก็จะมีเจาะอยู่ตรงนี้2จุดนะครับ แต่คันนี้ไม่มีนะครับ กระจกบานหน้าบานหลัง4บานข้างนะฮะไม่มีนะฮะเดิมของโรงงานเลยนะครับ โลโก้ Toyota 1.6G เป็นของแท้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม 195,000 บาทนะครับ ราคาสุดคุ้มราคาสุดประหยัดนะครับผม นี่นะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะหรือจะให้ไปส่งให้ก็ได้นะครับ พี่น้องครับ อยากขายนะครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ ดูคลิปจบแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์มาคุยกันส่วนตัวได้เพราะว่าลูกค้าส่วนมากจะ add ไลน์ถามทาง เม้นไปทาง ข้อความของ YouTube นะครับ บางทีผมก็ไม่เห็นนะครับผมรบกวน add ไลน์มาแล้วก็ถามข้อมูลทาง ไลน์ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกท่านนะพี่น้องครับ 195,000 บาทประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางเดิมทั้งคันนะครับผม สีสันตรงกับบอดี้ของตัวโรงงานเลยนะครับ สนใจก็มาชมกันก่อนนะครับเป็นรถปี 2016 นะฮะคันนี้นะครับ แท้เลยนะฮะปี 59 นะครับผมมีกันระบบกันล้อลื่นด้วยนะฮะ คานหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ยนะฮะเดิมหมดเลยนะครับผม มีรอยอาร์คครบทุกจุดเลยนะครับผม นะฮะไม่มีชนแต่ใดๆนะฮะ หากพี่น้องสนใจก็มาชมกันก่อนนะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เบอร์โทรศัพท์ 093 373 6126 นะครับ 093 373 6126 ครับ เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมนะครับผม ขอพูดเป็นภาษาอีสาน หนึ่งรอบนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับคันนี้นะครับเป็นรถแท็กชี่ปลดป้ายนะครับผม เกียร์ออโต้แท้นะครับปี 2016 นะครับตรงกับปี59ครับพี่น้องครับ ใส่น้ำมันนะครับและ LPG นะครับผม รถนะครับหน้าตานะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับพี่น้องครับ ส้น ไม่มีชนนะครับผม นะครับไม่มีชนนะฮะบางเดิมนะครับสีตรงกับตัวบอดี้โรงงานเลยครับพี่น้องครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับช่วงล่างแน่นนะครับมีครับจะมีตอนเลี้ยวขวาดังนิดนึงนะครับผมเกียร์นิ่มนะครับ speed แรง ตัวเกียร์สมบูรณ์นะครับผมนะฮะ เป็นรถปี59พี่น้องสามารถ add ไลน์มาคุยกับผมได้ครับ 093 373 6126 ครับ 093 373 6126 รถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุได้พี่น้องเด้ออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องครับ กะสิขายออกไปซื้อนะพี่น้องครับเพราะว่ามันจอดด้นแล้วครับพี่น้องครับ สนใจก็มาเบิ่งเอานะครับอยู่บ้านแต้เด้อครับเด้อนะครับ ย้ำกับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่านั่นแหละครับพี่น้องครับ add ไลน์มาคุยกันนะครับก็ได้ครับ นะครับย้ำนะครับคันนี้เป็นแท็กชี่ปลดป้ายนะครับเด้อนะครับวัดเดิมเป็นรถมือแรกของเขาเลยครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุด้วยพี่น้องเด้อหน้าตานะครับ เดิมทุกจุดครับพี่น้องครับคันนี้ครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมมีพี่น้องถามมาหลายๆนะครับว่ามีเล่มบ่นะครับผม มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเด้อพี่น้องครับบ่ต้องกังวลนะครับซื้อแล้วก็ได้เล่มเอกสารกลับบ้านเลยครับ นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ